สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็มีอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงที่น่าสนใจกับรถ Isuzu Mu-X รถครอบครัวคันนี้มาฝากกันค่ะ คันนี้นะคะก็คือคุณลูกค้าเนี่ยต้องการใช้สินค้าที่มีคุณภาพจากฝั่งยุโรปหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้องการเสียงที่ถ่ายทอดออกมาต้องมีรายละเอียดเสียงที่ดีเบสที่แน่นลึก แล้วก็ที่สำคัญคือพื้นที่การใช้งานใช้สอยของรถทุก ๆ อย่างเนี่ยยังต้องสามารถใช้งานได้คงเดิมด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างคือคุณลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยน Head Unit ทำยังไงที่ใช้ Head Unit เดิมแต่ว่าเสียงดีขึ้นได้มาดูกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ยตัว front หรือว่า Head Unit จะใช้เป็น Head Unit เดิมๆติดรถมาเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกที่เพิ่มเติมขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือตัว processor ค่ะ คันนี้เรายังได้ติดตั้งตัว processor ของ Mosconi รุ่น หก to แปด เอาไว้ด้วยนะคะ การติดตั้งตัว processor เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่ง slope ปรับแต่งความถี่ แล้วก็ปรับแต่ง time alignment ได้ด้วยนะคะ เสียงถ่ายทอดออกมาเนี่ยเราก็จะสามารถปรับแต่งเวทีเสียงได้ให้บรรยากาศเวลาเราขึ้นมาฟังอยู่ในรถเหมือนเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริง ๆ มากยิ่งขึ้น และสำหรับคันนี้ยังพิเศษขึ้นไปอีกนะคะ เพราะเขายังได้เพิ่มเติมในส่วนของตัว RCD ของ Mosconi เอาไว้ด้วยค่ะ การติดตั้งตัว RCD ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถปรับแต่งตัว Volume Base จาก Volume นี้ได้อย่างง่ายๆเลย เครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถปรับแต่งรูปแบบบันทึกการฟังได้ถึง สี่ Memory เลย ก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ จากตัว processor นะคะเราก็จะเชื่อมสัญญาณเข้า Amplifier ค่ะ ก็สำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่าติดตั้งเป็นระบบ Bi-amp นะคะ เราก็จะใช้ Amplifier ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นแอมป์ของ Mosconi รุ่น สี่ทับสิบ ติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะผู้นั่งทางด้านขวาเลยค่ะ บริเวณตำแหน่งนี้เลยค่ะ ก็สำหรับตำแหน่งนี้นะคะ เราก็จะเป็นตำแหน่งในการติดตั้งทั้ง Amplifier ของ Mosconi รุ่นนี้เอง สี่ทับสิบ แล้วก็รวมถึงตัว processor ด้วยนะคะ ก็จะติดตั้งซ่อนไว้บริเวณใต้เบาะผู้นั่งทางด้านขวานี้เลยค่ะ และแอมป์ตัวนี้เองนะคะ เราก็จะใช้ขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้าแล้วก็คู่หลังค่ะ ทั้งคู่หน้าคู่หลังเนี่ยเราเลือกใช้เป็นยี่ห้อแล้วก็รุ่นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ Micro Precision Series สาม ค่ะ เข้ามาดูค่ะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของเสียงกลางนะคะของ Micro Precision Series สาม เราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูค่ะ โดยตำแหน่งนี้เนี่ยเราได้ออกแบบเป็นชิ้นงานขึ้นมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพงด้วย เวลาลำโพงเนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาค่ะ ก็จะไร้การบดบังนะคะ แล้วก็บริเวณขอบๆตัวลำโพงเองเราก็ยังมีการตกแต่งด้วยการใช้ไฟ แอล อี ดี สีเหลืองอำพันด้วยค่ะนี่สีไฟ แอล อี ดี ที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเข้ากันกับสีเบาะของตัวรถของคุณลูกค้าเลยค่ะ ก็คือสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ในส่วนของเสียงแหลมหรือ tweeter คู่หน้านะคะ เราก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณเสา A ค่ะตำแหน่งนี้เลย บริเวณรอบๆของตัว tweeter เองนะคะ เราก็มีการตกแต่งด้วยการใช้ไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัวมุมองศาของตัว tweeter นะคะ เราก็ปรับเข้าหาหูผู้ฟังเพื่อมิติในการฟังที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็หุ้มด้วยวัสดุที่มีสีสันแล้วก็ texture ใกล้เคียงกับตัวรถเดิมด้วยค่ะ มาดูคู่หลังกันค่ะ คอนเซปต์ในการติดตั้งก็จะใกล้เคียงกันเลยค่ะนี่ เสียงกลางคู่หลังนะคะ เราก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูตำแหน่งนี้ค่ะ ในส่วนของตัว tweeter เองนะคะ เราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูทางด้านบนค่ะ แล้วเรายังมีการปรับมุมองศาของตัว tweeter ด้วยนะคะ นี่ปรับเข้าหาหูผู้ฟังค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยการใช้ไฟ แอล อี ดี สีเดียวกันค่ะนี่และแอมป์ตัวที่ สอง ที่เลือกใช้นะคะ ก็ใช้เป็นของ Mosconi Pro รุ่น หนึ่งทับสิบ ค่ะ ติดตั้งซ่อนไว้ที่ใต้เบาะผู้นั่งทางด้านซ้ายนะคะ และแอมป์ตัวนี้เองนะคะ เราก็จะใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์ค่ะ ขนาด สิบ นิ้วถึง สอง ดอกเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นของ Gladen รุ่น RSX สิบ Slim ค่ะ ติดตั้งไว้ที่บริเวณนี้เลยค่ะ นี่ <laughs> บริเวณนี้เลยค่ะ ที่เลือกใช้เป็นซับรุ่นนี้นะคะ คือเขาเป็นซับที่มีขนาดบางค่ะทำให้เราสามารถออกแบบเป็นตู้ปริมาตรติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาของช่องเก็บสัมภาระได้อย่างง่าย ๆเลย แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ในการออกแบบตู้เนี่ยอย่างแรกเลยก็ต้องเป็นตู้ที่ได้ปริมาตรนะคะ เวลาซับถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยก็จะสามารถถ่ายทอดเสียงเบสออกมาได้อย่างดีที่สุด อย่างที่สองเลยนะคะ ตัวตู้ซับเองเนี่ยจะต้องไม่ไปรบกวนการใช้งานฟังก์ชันเดิมๆของรถนะคะ อย่างคันนี้เองคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามีเบาะผู้นั่งแถว สาม อยู่นะคะ ก็ยังสามารถเปิดใช้งานทุกๆ อย่างได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็กินพื้นที่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ บริเวณขอบขอบตัวซับเองนะคะ เราก็มีการตกแต่งด้วยการใช้ไฟ แอล อี ดี สีเดียวกันกับบริเวณภายในรถเลยนะคะ วัสดุที่ใช้หุ้มตู้ซับเองเนี่ยเราก็จะใช้วัสดุที่มีสีสันกับ texture ใกล้เคียงกับตัวรถเดิมมากๆเลยค่ะ ก็จะล้อกันไปเลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงามดูเรียบหรูค่ะนี่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เองค่ะคุณลูกค้าต้องการว่าเวลาขับรถไปไหนเนี่ยต้องการให้รถเงียบสงัดก็เลยได้เพิ่มเติมในส่วนของแผ่นแดมเข้าไปด้วยค่ะ ติดตั้งทั้งคันเลยนะคะ ตั้งแต่บริเวณใต้คอนโซลทางด้านหน้าเลยค่ะ ไล่ลงมาที่บริเวณพื้นนะคะ บานประตูทั้ง สี่ บานก็แดมด้วย แล้วก็บริเวณหลังคาก็แดมด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งหมดทั้งคันเลยนะคะ ก็ใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แผ่นนะคะ การติดตั้งแผ่นแดมนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าอย่างแรกแล้วก็สำคัญมากๆเขาจะช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมปะทะรถขับรถไปมีเสียงล้อรถบดกับถนน หรือว่าเวลาฝนตกจะได้ยินเสียงฝนตกกระทบหลังคาก็จะช่วยในเรื่องของส่วนนี้ด้วยนะคะ อย่างที่สองเลยเขาจะทำให้ตัวโครงสร้างเดิมๆของรถคุณเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ การติดตั้งในบริเวณบางตำแหน่งอย่างที่บริเวณที่ติดตั้งตู้ซับเอง หรือว่าตัวลำโพงเองนะคะ ก็จะเป็นการกั้นห้องให้กับตัวลำโพงค่ะ เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะไม่มีการสั่นคลอนด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มบรรยากาศในการเดินทางของคุณนะคะ ให้เปลี่ยนไปทุกๆวันคันนี้คุณลูกค้ายังได้เพิ่มเติมในส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ ก็คือจะเป็นไฟที่ติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้คอนโซลทางด้านหน้านะคะ ใต้เบาะผู้นั่งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคะ คือตัวไฟตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกสีสันแต่ละครั้งเวลาขึ้นมาขับขี่ วันนี้ต้องการใช้สีฟ้าอีกวันนึงต้องการใช้เป็นไฟสีเหลืองเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ก็คือเป็น ambient light ที่ทำให้บรรยากาศในการขับรถของคุณเนี่ยไม่เหมือนกันในแต่ละวัน หรือว่าหากทุกคนเนี่ยต้องการแบบให้เขาเปลี่ยนตามจังหวะเพลงก็ทำได้ด้วย หรือว่าต้องการเลือก beat ในการเปลี่ยนสีก็ทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ คือทำได้ง่าย ๆ เลย โดยการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนนะคะเข้าแอปพลิเคชัน แล้วก็เลือกปรับแต่งได้อย่างง่าย ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงในรถ Isuzu Mu-X ที่เตรียมมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ หากคุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องของเสียงเพลงนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าแบบความบันเทิงในรถยนต์เดิมของคุณเนี่ยยังตอบโจทย์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็สามารถปรึกษามาที่เราค่ะ Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย